มาครับ
เชฟอยู่ทางผมไหม
สวัสดีครับกับนายออนทัวร์นะครับ วันนี้เขาจะมาออยหนูนะครับยำแรง กับบ่าวพันธุ์ครับ
มาครับมาครับออยหนูครับพี่เซฟยังมาทางพี่ ฟังทางพี่นะ
เซฟเซฟอย่าไปไกลได้เซฟ
ขึ้นลงขึ้นสุดทางแบบ นี่ครับพี่จะหวยหนูด้วยครับ
กลัวแล้วยางดูออกเพื่อน เพื่อนยางดูออก ขาพับเพื่อน
ใจเย็นครับ จะเป็นไม้โลกเป็น
เลยเอาเลยเฮ้ยวางเลย
มันเหงา
มันแห้งหมดแล้วบ่เฮ้ย มันแห้งหมดแล้วบ่ นี่ นี่มันแห้งหมดแล้วบ่
แล้วนะ น้ำ หนูเนี่ยตัวคนยังไม่ดีแล้ว
นี่ครับ
จะห้อยขวดครับ
ห้อยขวดบ่เข้ามาเพื่อน พี่ มึงพวกพี่เพื่อน
อยู่ไม่ต้น
บอกว่าเขาบ่ไปแล้วเขาเห็นยางดูตัวออกแล้ว <laughs> บ่ ขาพับขาพับ ขาพับ
โอ้
ขาพับครับ ยางดูออกแล้วครับ
ไม่คือจะได้
มีคนมากองแล้วบ่ เออบ่มีเขาก็ใส่ไปโลดแล้วเนาะ
อยู่เที่ยว มันเป็นบ่วงครับ
นี่ครับบรรยากาศนะครับนาบ่าวพันธุ์ครับวันนี้ เดี๋ยวนี้จะอ้อยไว้ครับ อ้อยไว้เสียวยางติ๊กมายิงเอา
เดี๋ยวแรกไปดูครับเราจะได้สู
<laughs> ยางดูออกครับยางดู
เดี๋ยวมันล่มดีเลย
เป็นไงเพื่อน ห้อยมันแลนแปนลิ้นบ่อย
อย่างนี้หวยไม่เลยครับ
นี่ครับปล่อยมัน
หวย นี้
<coughs> เดี๋ยวผมจะลงพาไปวิสูจน์นะครับ <coughs> บางหัน <coughs> ฮอยปัดถ่ายบ่าวพันอยู่นี่ครับ <laughs> โอ้ยมีน้ำจน
ดอกยางก็ดีครับดอกยางก็ดี
เอาละวะแล้วดอกยางก็ตักบ้าหอยขวดอีจนมึงเนี่ย
หวยที่คือ หาบนก่อนมัน เดี๋ยวมัน
เขาต้องหางไหน
ของสายหลักมันตัวเนี้ย
บ่ สายหลักมันคือสายซีบ่ให้หรือจังได
ซอยสี่
สายซี
ครับเบิ่งห้อยมันขวดเอเล่ใน
นะให้พี่น้องมึงกันนะ นี่ครับห้อยมันขวดครับนี่
ตั้งพกหัวมือนะครับ
นี่ ห้อยมันขวดพี่น้อง
จากตัวผม
วางเพื่อน
อยู่ถึงเครื่องหุ่นแล้วส่วนเบิ่งเครื่อง
มันก็ได้การนะเพื่อน
มันหันลงคือเมื่อกี้มันบ่ได้เด้อ
บ่ได้การให้ยางดูออกมันนี่เขาเห็นเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปเครื่องหุ่นละ ไม่
เอามันได้การนี่เลย โอ้พี่น้องโอ้
กว่าครับ มันโอ้โอ้เว้ย ผมลงไป
<laughs> โอ้ ครับการหาอยู่หากินวิถีอีสานนะครับ อีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินครับ ตามทงตามท่า ส่งเศรษฐกิจจังซี่ที่หาซื้อกินที่โอ้มีตายกับตาย บ่ไหวครับ นี่ครับยางดูออก
เราจะเปลี่ยนสีเสียตัว
ลุย นี่ครับ มาอีกป้านนึงครับบัดนี้ บ่าวว่าอยู่หันบ่ค่อยคือว่าซั่นย้ายมาบ่องสองครับ อะไรเพื่อน ใส่ บ่ <coughs> เดี๋ยวเขาหาเซฟใส่ครับ บ่าวพันก็ต้อง นี่บ่ เออ เอาเจ้าตัวต้องมารออำกันตัวเนาะ
เออผู้บ่รู้นะ
อ๋อผู้รู้เออ
ให้เบิ่งขวด
ให้เบิ่งขอดเนาะเออไป นี่ครับกับเซฟไทยมานี่
ผู้บ่รู้ต้องเบิ่งขวดเด้ ต้องรู้จักทางเข้า
โอ้8 มิลลิครับมองหานู นี่ครับเบิ่งนายพรานเขาเฮ็ดจั่งใดโอ้ก็ย่างทอดกันคือเก่าเนาะหาขวางไง
ครับ อย่าบายครับผม
<laughs> แม่น
ไปบุญท่าน
ทางไว้แต่มื้อใดนี่
รู้จะดูดแล้ว แล้วมันเราก็มาบ่มันก็บ่มา
นี่ครับการ อ้อยดูครับเขาต้องอ้อยแบบนี้ ขอดไว้พร้อม เฮ็ดไว้เลยสัญลักษณ์ นี่สัญลักษณ์พร้อม มันสิบ่เห็นครับ นี่ ใครตัวบ่เขียนชื่อไว้
บ่ล่ะต้องบ่อันแจ้ง ต้องบ่เห็นคน มันบ่ย่างไฟ พวกของมืดจังไง
โอ้ นี่แหละครับ มื้อแลงเจอหน้าที่สุดเลย ไป เจ้านำพาเจ้า
เจ้า
เฮ้ย อันนี้เด้ โอ้ ตกทางไว้พร้อม นี่ครับ ต้องเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้อีก
มันสิย่างกายของเขา
เออ ย่างกายของเขา เช็คได้ไว้ นี่ครับ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ เชฟไทยเพิ่น โอ้ รอบคอบเลย เอ้า คือบ่ห้อยไว้ในรถ
ผู้บ่รู้จักก็บ่รู้นะ
เออ ต้องห้อยไว้ ห้อยไว้
เอาสิเฮ็ดสี่เหลี่ยมไว้ให้ยืนกลางเลย
โอ้ นี่เฮ็ดสี่เหลี่ยมไว้ครับ นี่ ขอดใบอ้อยไว้ครับ โอ้ สุดยอดครับ นี่ครับ นายพรานเขาครับ ไป นี่ตามฮอยเขาอีก ตามฮอยเขาอีกครับ นี่ เขาเฮ็ดไว้ให้แล้ว ขอดไว้คือเก่าเลย เชฟไทย โอ้ พี่ครับ ขวยมัน นี่ครับ ขวยหนู ป๊าด <coughs> เดี๋ยวสัมภาษณ์เพื่อนก่อน เฮ้ย มึงหมายไว้ป่ะเพื่อน
ผมสังเกตเบิ่งว่าหนูป่านี่สิบ่ค่อยกินข้าวปานใดครับ
ฮะ สิกินหยังเพื่อน
เพราะว่าผมไปเห็นกองข้าวอยู่หั่น มันบ่กินข้าว มันกินอ้อยอยู่ข้างๆ มันขี้ใส่พร้อมครับ
<laughs>
นี่ครับ อันวิธีหมายผมก็เลย
วิธีหมายครับ แต่ละคนหมายบ่คือกันนะครับ
ตัดยอดอ้อย เพราะอันกองข้าวเส้นเขาก็เฮ็ดปึ๊บ
เออ ปึ๊บไป
แยกไปซื้อหั้นเลย
แยกไปซื้อหั้นเลยครับ นี่ ตามลูกศรเลยครับ นี่ ไป เพื่อน
ไป เออ มันก็บ่ค่อยกินข้าวครับ มันหยามหนี
มันหยาม กองข้าวอะ หยามกองข้าว
กูมื่นมึงเลยจากหมอว่า
<laughs> นี่ครับ การย่างมา สิมา
นี่แหละ ฮอยกัดอีหลีเด้ครับ เบิ่ง
บ่ เฮ้ย
เขาสิแยงเห็นมันบ่มื้อแลง
นี่บ่ เฮ้ย
ปัญหามันนี่แหละครับ เป็นยานี่นะ ฮอยกัดข้างในข้างใต้ โอ้ สามารถ
สามารถบ่เพื่อน
ครับ เดี๋ยวดูข้างใน
ได้การบ่เพื่อน
หนูเด้อครับ
ดงหนูเลยตัวนี้
นี่ครับ สวย
โอ้ สวยคนครับ
โอ้ย อย่ากวางใส่คนสวยเป็น
กองใส่คนสวย โอ้ กองผิดครับ เดี๋ยวเบิ่งบ่าวพันธุ์สิกองให้เบิ่ง ต้องหมุน เสพใส่ก็เฮ็ดไม้ไว้โอ้ยแม่นไผผู้ใดไปเฮ็ดนี่จักสิว่าจั่งใดล่ะเว้ย6 โมงแลงเจอกันเลยครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นบอลขวางแล้ว
ไปเพื่อน โอ้โหนะ โหดบ่ธรรมดาเลยครับ
สายเอเชียได้หละบอล
โอ้สายเอเชียบ่เฮ้ย บ่แม่นเส้นมิตรภาพบ่
บัว
บ่แม่นบ่เฮ้ย
ภาคเหนือ
ภาคเหนือเลย <laughs>
นี่สายเอเชียครับ
เออว่าสายเอเชีย เส้นมิตรภาพก็บ่แม่น
แต่ว่าหันว่าเขาคือบ่ได้มันครับผม
สายเอเชีย แม่นบ่
มันหก มึงเนี่ยหยาเดียวครับ
เดี๋ยวนะให้พี่น้องเบิ่งได้ให้อันผสมหยังนะเพื่อน
มีแต่ลำข้าวแล้วก็ข้าวเปลือกข้าวแล้วก็ ไอ้มันครับผม อยู่ในส่วนผสมมี
นี่ ส่วนผสม
มันที่เฮาฝานเฮ็ดตากแห้ง
มึงบ่กินเนี่ยใส่ว่ามึงเหมือน มึงอยากกินพิซซ่าบ่
มื้ออื่นแค่ไปกินมาม่าเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วเพื่อน ยิง นี่ใส่หรอปะ
เห็นบ่
ทำนี่บ่เห็นเพื่อนเห็นโอ้เห็นครับ
เห็นอยู่
เห็น
ยาม
หมายไว้เฮ้ย เห็นแล้วไม่ยังไม่เห็นเนาะ
จับ
นี่
ว่าไป โอ้คือไก่
ฮะ โอ้ย เอาแล้วแต่ตู้นี่เอานี่ก็ได้ แต่ว่าเขาว่าเห็น ยื้อใส่เห็น ดีแล้วมันหลบเขาน่ะหลบเขาพอดีแล้วเพื่อน
เดี๋ยวต้องเอาเข้าไปในก่อน ไม่เห็นครับ
นี่ครับ เอาทางไปอีกบัดนี้
แง่เนาะมันสิเห็นมันเนาะหญ้าหกกระดอก
<laughs>
นั่นบ่ของเขาบ่ได้อีดีเด้อครับ
นี่แหละ หยามหกครับ
โอ้ยพ่อหนูมาอยู่ครับผม เบิดสาดเลยหนูนี่
โอ้ยเห็นเพื่อน
โอ้ บ่ของเขาบ่ได้ดีเด้อครับหนูแบบนี้
แม่น
ปะแบบนี้
โอ้ยหอยแอวไว้ทาแล้วเพื่อน
มันลืมแล้วลืมซื้อแล้วตัวนี้
<laughs> ว่า ลืมซิแล้ว
บ่ได้อีกเสีย
<laughs>
เจ้าบ่ให้เขาครับ เรียกว่ามาหยอกกันคือเลย
เออ
เห็นไหม
เห็นไหม
แปะ นะครับขั้นตอนหนึ่ง เดี๋ยวปล่อยเลย ฮึบ
นี่
นี่
ตรงไปนี่แหละซื้อหันเลยพอดีนี่
คือหันเลย นั่น โอ้โหสงสัยยัง
ลองมือไหนฮะที่เฮาห้ำเฮาดีเฮ้ยเพื่อน ฮะที่ล้ำเฮาดีวะ
กัดออกยังมาอยู่ได้ครับ
ฮอยกัดบ่อย อันนี้ฮอยกัดก่อน ให้เพื่อน
ปล่อยลม
โอ้อารมณ์กัดได้ครับนี่ นี่ครับ <coughs> นี่ครับที่ห้อยมันกัดพี่น้อง นี่โอ้นี่ที่ห้อยมันกัดครับสุดยอดครับนี่ แต่ว่าหนูหลายครับปลานี่
การขี่ใช้ของเขาพร้อมครับเนี่ย
บ่ขี่ใส่ไว้บ่อย โอ้ขี่ใส่ใจครับกับว่า
การใช้พร้อม ยอม
เบิ่ง
ยอมปานเหรอ
สูตรไผสูตรมันเพื่อนสูตรไผสูตรมัน
ขันน้ำมาตัดอีกเด้อที่ดีแล้วปล่อยครับ
เนี่ยทางมาแปดเลย พี่น้องเป็นห้องไปเลย อันนี้ก็ห้องสุดนี่ มาไว้ ดีกว่าครับพี่
โอเคอยู่
เห็นแล้ว ซื้อเขาเนี่ยเห็นปักไหน เฮ้ย ต้องเห็นสอดไปเลยนี่ <coughs> ปึ๊บ แม่ปึ๊บ เขาว่าตัวจำไม่ได้ยังเกิดมา นี่
ต้องไปหา
มาเพื่อนเปิด เอียงเข้ามากินกระรอกเดียวเธอ
คนกัน
โอ้คนจน
คนถึง
เออ
ยาบ้า
<laughs> โอ้ โอ้พี่หอดงอกมาพี่
อะไรว่าจะพักให้
สิ แต่ว่าอ้อมพี่ได้ตัวนเพื่อน
ไม่ธรรมดา
พี่โอ้ลาดกันพอดีตัวนี้อ้อมพี่เลย นี่ครับเป็นทางอ้อมกันเลยพอดีย่างอ้อม เป็นรันเวย์ไปเลยครับพี่น้อง เป็นเมนูว่าเชฟใช่
มี อยู่ครับ
ฮะ
เป็นมีอยู่ครับ
เป็นจะได้เพราะสองตัวของแมลงนี่
คิดว่าอาจจะได้อยู่นะครับ
อาจจะหอมนะถ้ารอติดตามเขาตอนแรกมันว่าเชฟไทยเนาะถ้ารอติดตามแถวเนาะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอีกคลิป2นะครับอย่าลืมมี EP 2นะครับพี่น้อง EP 2นะครับอย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามกดติดตามไปเลยนะครับ
FC เพิ่นถามว่าคือว่าเห็นเชฟไส้ตัดผมแนวสั่นว่า
เป็น สร้างมาอยู่เนาะเชฟไทย
ล้างมืออยู่
สร้างไปกรุงเทพ
สร้างไปกรุงเทพแล้ว ครับรอส้มกันครับมื้อแลงเขาสิได้หนูบ่ เตรียมนั่งตีก่อนมื้อแลงนี่